เดินทางจากเกาะกูด ตั้งแต่บ่ายสอง ที่แหลมศอก มากินอาหารค่ำ ที่จังหวัดระยอง ร้านอะไรวะส้มตำ กำแพงแตก ร้านอิสลามนะ วันที่ยี่สิบสอง
เหนียวไหม
เมษายนสองห้าหกแปด เนี่ย ไข่ตุ๋นปู แล้วก็ไข่ตุ๋นทะเล
เอาเหรอ
ต้มแซ่บ ส้มตำไก่ทอดเสือร้องไห้ หมูสามชั้น ย่างย่างน้ำปลา <laughs> แซวแซวยะมัน ร้านอิสลามนะไม่มีหมูนะ นี่ดูนี่ไม่เคยกินนะเนี่ย เนี่ย ไข่ตุ๋นเนี่ยไข่ตุ๋นใส่ปูเนี่ยไม่เคยกินนะ แต่นะแอร์ชอบทำนะไข่ตุ๋นเละๆอ่ะ ชอบทำให้น้ากิน ซึ่งน้าไม่ชอบกินหรอก
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้ตัวเองเลย ทำแอดเอง ไม่กินก็อย่ากินแค่นั้นเอง
เหรอ เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรกินก็กินกุ้งหวานไว้ก่อน กุ้งหวานก็ปลาหมึกเค็ม ก็ต้มยำปลาช่อนเป็นอาหารหลัก นี่ส้มตำไทยใส่ปูพริกเม็ดเดียว ต่อให้พวกมันก่อน น้ายังอิ่มอยู่เลย ล่อกล้วยไปสี่ลูก
ยาตัดกำลังไว้
ล่อกล้วยไปสี่ลูกยังอิ่มอยู่เลย
ไม่ใช่ที่อิ่มอยู่เลยนะคือหิวจัดไง
ไม่ได้หิว
หิว
ก็อยากกินผลไม้แค่นั้นเอง ร้านเขาปิดหกโมงนะ แต่พวกผมมาหกหกโมงยี่สิบ <laughs> ดันโดนมาสี่ชั่วโมง ขับรถมาสี่ชั่วโมงเนี่ยเพื่อมากินอาหารที่จังหวัดระยอง ซึ่งไม่ใช่ทางทะเลนะในเมืองเลย วอสองวอสองยังไม่ได้สามนาทีเลย
เอาแกงเห็ดต่อ
มีแกงเห็ดด้วย นี่แกงเห็ด ต้มแซ่บอีกหม้อหนึ่งรอสักครู่ โอ้ยบางหล่อวะ เหมือนอิสลามเลย เหมือนแขกอาหรับอะ แถวซอยสามอะ
ไปเอากล้วยไปสามใบเลย
ระยะเหมือนอยู่เหมือนคนอยู่ซอยสามอะ
เงียบ
ซอยสามสุขุมวิทอะ
เฮ้ยดีนานา
ซอยสี่นะนะ เฮ้ยซอยสี่มันปนกัน อาหรับเขาอยู่ซอยสาม ซอยสี่ฝรั่งกับผู้หญิงหากินเยอะเลย ซอยสามอะ อาหรับเขาอยู่ซอยสี่